สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ FOXYZEON Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง ธีมใน patch หน้านะคะ patch 2.7 ที่กำลังจะเข้ามาใหม่นี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นธีมที่ PUBG MOBILE เนี่ย collab กับ DRAGONBALL Z นะคะ มันก็จะเป็นธีมของ DRAGONBALL Z ออกมาแบบนี้นะคะ แบบธีมการ์ตูนเลยนะคะ ที่ชื่นชอบกันตั้งแต่วัยเด็กกันนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบมาก แล้วในธีมนี้นะคะ เขาก็จะมีภารกิจให้เราทำนะคะ เห็น รูปลูกแก้วด้านซ้ายมือไหมคะ นั่นก็คือเราต้องไปตามเก็บ ลูกแก้วนะคะ มาให้ครบ 7 ลูก ในคือมันจะสุ่ม drop อยู่ในตาม map นะคะ ก็คือเราต้องไปตามเก็บมาให้ครบ พอครบ 7 ลูก เราจะสามารถ นำไป เรียกเทพเจ้ามังกรออกมาได้นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็ แต่กว่าเราจะเก็บได้นี่ไม่รู้ว่าเราจะต้องตาย <laughs> กี่รอบนะแบบ เนี่ยค่ะ มันก็จะสุ่ม drop ตามกล่องอย่างนี้นะคะ นี่เราก็เก็บมานะ เก็บไปให้ครบ พอได้ครบเนี่ย เราก็สามารถนำไปวางไว้บนแท่น มันจะมีแท่นสำหรับ เรียกเทพเจ้ามังกรออกมานะ นี่เดี๋ยวไปดูกัน นี่ แล้วก็นำมาวางไว้บนแท่นนี้นะคะ แล้วเราก็ สามารถ เรียกเทพเจ้ามังกรออกมาได้ แต่ระหว่างเนี้ย เราไม่รู้ว่าเราจะรอดไหมนะ ถ้ามีคนมาซุ่มโจมตีเรานะ นี่เป็นไง เท่ป่ะ นี่เราน่าจะเลือกได้มั้งว่าเราจะเลือกให้เขาสุ่มอะไรให้เราอะนะ นี่เทพเจ้ามังกรก็จะสุ่มกล่อง ในของให้นะคะ และในกล่องเนี่ยมันก็จะมีเหมือนพวกของที่อยู่ในกล่อง AirDrop อะ มีกอซ่า มีปืน MK มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีเลยแหละ มีเกาะหมวกเกาะ คือถ้าได้มีโอกาสได้เรียกคือคุ้มเลยแหละ ถ้าไม่ตายซะก่อนนะ และนี้ต่อไปนะคะ เป็น skill ที่มาในธีมนี้นะคะ ในธีมของ Dragon Ball ก็จะมีพวกพลังขึ้นเต่าวิ่งไวพลังชาร์จเนี่ยนะคะ มันก็จะมีมาให้ในโหมดนี้ได้เล่นกัน มีโหมดมี skill ลอยตัวด้วยนะ ลอยตัวขึ้นไปแล้วสามารถใช้พลังได้ด้วย คือ ปืนยังจำเป็นอยู่ไหมในธีมนี้ในแพทหน้า <laughs> คือเนี่ยสามารถใช้พลังขึ้นเต่ายิงฆ่าศัตรูได้เลยนะ นี่เห็นไหมน็อกเลย และสามารถลอยตัวขึ้นไปและยิงพลังขึ้นเต่าลงมาได้ด้วย โอ้ปืนไม่จำเป็นแล้วมั้งแพทเนี้ย ถ้าคนที่ชื่นชอบการ์ตูน ชื่นชอบดราก้อนบอลก็อาจจะชอบนะคะ แต่มันก็แล้วแต่คนเนอะบางคนก็อาจจะแบบอยากได้แบบ เกมยิงปืนธรรมดาปกติที่มันควรเป็นที่เคยเป็นอยู่มาก่อนหน้านี้ แต่ถ้าคนที่เบื่อขี้เบื่อชอบความหลากหลาย ชอบการเปลี่ยนแปลงการอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าสนใจ เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีอะไรมาให้เราเล่นใหม่ๆ อันนี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแต่ละผู้เล่นของแต่ละคนนะว่าจะชอบแบบไหน บางคนอาจจะไม่ชอบ บางคนก็อาจจะชอบ และที่มีอีกอันนึงก็คือจะเป็นรถแคปซูลเนี่ย สามารถวิ่งทั้งบนบก แล้วก็ลงในน้ำได้ด้วยนะ ไอ้รถคันนี้ คือไปได้หมดเลย นี่ ลงน้ำได้ด้วย เป็นไง แจ๋วปะ อย่างเท่ ก็ยังไงก็เดี๋ยวรอแพทหน้าแล้วก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ ไงวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ